แปด ตัวเลขสำคัญใน MSRT ที่คุณควรรู้ หนึ่ง เลข หก นั่นก็คือเจ้า Ford MSRT มีโหมดการขับขี่ด้วยกัน หก โหมด นั่นก็คือมีตั้งแต่โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง และโหมดทรายครับ สอง เลข ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือขนาดของล้อ ล้อ MSRT ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รัดด้วยยาง Continental ขนาด สองเจ็ดห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด วาย เอ็กซ์ แอล สาม เลข สี่สิบ นั่นก็คือตัวรถนะครับจะกดต่ำลง สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ต และก็เหมาะกับเป็นเจ้าแห่งทางเรียบนะครับ สี่ ตัวเลข แปดสิบสอง นั่นก็คือเจ้า MSRT มีการ wide body ให้ตัวรถเนี่ยกว้างขึ้น ฐานล้อกว้างขึ้นนะครับ แปดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เพิ่มการยึดเกาะได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นครับ เลขที่ ห้า สองร้อยห้าสิบ นั่นก็คือแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า จับคู่มากับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก นะครับ ขุมกำลังแรงม้าเหลือๆ เลขที่ หก หกร้อย นั่นก็คือแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร แรงบิดเหลือๆ เลขที่ เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่เก้า นั่นก็คือราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มีให้เลือกด้วยกัน สอง สี สีเทา Command Grey และสีดำ Absolute Black เลขที่ แปด สองร้อย นั่นก็คือจำนวนการผลิต สองร้อย คันทั่วประเทศนะครับ และสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมฟอร์ดเตชอัมพรราชบุรี สาขาบางแพครับ